สวัสดีจ้า วันนี้พบกับช่องหนูยิ้ม JO วัน Official นะคะ เดี๋ยววันนี้ไปจะพาไปดูอะไรกัน มาโผล่กันนี่เลยยังไงเนาะ ไปลงไปดูค่ะ มันอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ตีทะเลหมอก
ใน ทะเลหมอกอ่ะ มัน
มันไม่เห็นถึงอยู่ที่
มันอยู่ไอ้นั่นน่ะไปรษณีย์น่ะ มันใกล้ถึงแล้ว
นี่ค่ะ แต่ว่าฝนตก ยังไม่สวยสักเท่าไหร่ค่ะ ก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะ ข้างล่างก็จะมีรีสอร์ทด้วยค่ะนี่ค่ะ ข้างล่างรีสอร์ท ไปรษณีย์อยู่ตรงไหนหนึ่ง ไปรษณีย์เขาค้อน่ะ
อันนี้ ที โอ ที เนาะ ไปรษณีย์ต้องอยู่ตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไหน อืม นู่นค่ะ ทะเลหมอก นี่ถือว่าไม่ค่อยมีนะคะแต่ก็ เจออยู่ค่ะ มีรีสอร์ทเราอยู่ข้างบน ไปหนึ่งเดินไปข้างบนเถอะไป ไปนะ โอ้มากินเหล้าเอานี่ทิ้งเหล้าเนี่ย อืมสวยค่ะ ชมวิวกันไปเรื่อยๆนะคะ อยู่ตรงอำเภอเขาค้อ เอาถ้าเองลงไปข้างล่างมันจะสวยไหมหนึ่ง
นะ
นั่นเด็
ไม่เห็นเลยมันไม่เห็นหมอกอะ
นะ
นี่หมอกมันเริ่ม หนาละแดดมันเริ่มมาละ
หนานี่
เนี่ยอันเนี้ยดูเนี่ย หมอกอะเริ่มมาฝั่งนี้น่ะ
สวยไหมคะหมอก ทะเลหมอกค่ะ ก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมง ก็ทะเลหมอกเริ่มเริ่มกำลังจะมาแล้วค่ะ พร้อมกับฝน ฝนก็มาทะเลหมอกก็มาเราก็ คนก็เริ่มจะเยอะแล้วค่ะตอนนี้ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศเรื่อยๆค่ะว่าทะเลหมอกมันเป็นยังไง มันจะสวยขนาดไหนค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุด ตรงนั้นเป็นจุดกางเต็นท์ค่ะเขาให้กางเต็นท์เวลาก็มีหมาสองตัวได้ หมาไม่ได้กางเต็นท์ก็เขาแต่ว่า ได้มานอนตรงจุดกางเต็นท์ หมอกก็เริ่ม เริ่มมาใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม
อืม
หมอกเริ่มมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไงค่ะ